มาเริ่มสตรีมกันเลยทุกคน <coughs> ว้าย ชึบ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 สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูสตรีมด้วยนะ สวัสดีครับ ดีฮัลโหล ก็มาเริ่มสตรีมกันเลยนะครับทุกคน อุ้ย อะไรเนี่ยตอนนี้นะ เนี่ย ตอนนี้นะเมาส์ผมเป็นไรเนี่ย อ้าว แป๊บนึง ว้าย สวัสดีครับ แมวขาวนั่งหลับอะไร <laughs> สวัสดี สวัสดีครับทุกคน ในเซิร์ฟไม่ค่อยมีอะไรให้ทำ ใช่ครับ ใช่ครับ มันแบบเหมือนตันหมดแล้วทุกคน เหมือนแบบ เริ่มหมดแล้วอะผมว่าจะ พากันทำห้องใหม่ เซิร์ฟใหม่กับอาร์ตอยู่ แล้วก็ว่าจะทำกิจกรรมกันอยู่นะ ก็แบบกิจกรรมแจกตังค์อะ เล่นแบบกระโดดอะ อะไรเงี้ย มีใครสนใจอัพเปล่า ตอนนี้ก็คิดอยู่ว่าจะชวนกันทำแมปใหม่ดีไหม เพราะว่ามันตันหมดแล้วอะ ดูดิ มันก็ตันเกือบหมดอะ ใช่ไหม ทุกคน ดู รู้สึกว่ามันตันนะ มันแบบ มันเริ่มไม่มีอะไรทำอะ ว่าจะทำแมปใหม่กันอยู่ แบบว่าทุกคนจะรับได้ไหมแบบ ถ้าเราจะไปทำแมปใหม่ อะไรเงี้ย ผมว่าจะเอาไปเสนออาร์ตอยู่นะ จัดแต่งอะไรนะ <laughs> อันนี้นะ อันนี้กำลังมาวนดูอยู่นะครับว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มบ้างนะทุกคน นี่นะ ก็แบบ โคตรสุดอะ อุ้ย เกือบตก ตก ไหนอะ เมื่อกี้มีคอมเมนต์อะไรบ้าง แป๊บนึงนะ ได้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจัดแต่งทรงผมให้สวย <laughs> ครับ เอ้ย เดี๋ยวผมจะตกแต่งเซิร์ฟ อ๋อ ว่าทรงผมอะไรอยู่ โอ้ <laughs> ที่แท้ก็อะไรนะ นั่นแหละ เนี่ยมันเริ่มไม่มีอะไรทำแล้วทุกคน ผมรู้สึกว่า มันเริ่มไม่หนุกละ ทุกคนจะเห็นด้วยไหมถ้าเราจะทำห้องใหม่กัน เนาะ ใช่ไหมทุกคน ทำห้องใหม่กันดีไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม แค่เคลียร์หญ้าข้างๆทางบ้านให้หมด <laughs> ครับ ผมว่าจะทำบ้านทำ อันนี้มาบ้านใหม่อ่ะ อ๋อ ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวมันก็หายเองนะ ถ้ามันไม่มีไม้อ่ะ ตรงเนี้ย ใช่ป่ะ พิมพ์ผิดครับ ครับ <laughs> สวัสดีผู้ชม2ท่าน จาก 900 กว่าท่านนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะว่าเขามาติดตามผมเพราะอะไร ถ้าผมมาสตรีมเกมเขาอาจจะไม่ค่อยดูกันนะ เพราะว่าผมก็ทำหลายอย่างนะ อ่ะ อะไรนะ ผมตัดต้นไม้ออกหมดเลย อ๋อครับ สวัสดีผู้ชม4ท่านนะครับ จาก 900 กว่าคน <laughs> ว่าผมทำหลายอย่างเนี่ย ถ้าเกิดผมทำแค่ Minecraft อย่างเดียวก็คนดูก็อาจจะเยอะกว่านี้นะผมว่า เพราะว่าผมก็ทำเป็นช่องฟรีสไตล์อะ อยากทำอะไรก็ทำ อะไรเงี้ย สวัสดีครับ คุณโก้ <laughs> อ๋อ สวัสดี อ่ะ อ๋อ โย่ สวัสดี อันนี้ผมก็พามาเยี่ยมชมก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า ผมว่าจะปรึกษากันอยู่ว่าจะทำเซิร์ฟใหม่ดีไหม เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเริ่มไม่มีอะไรทำนะ เปลี่ยนไปซื้อไม่ได้เลย อะไรนะ แป๊บนึงผมอ่านไม่ทัน อะไรนะ กดไลค์ให้แล้วครับ อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เปลี่ยนซื้อวันนี้เลยไม่ได้ครับ เหรอ อ๋อ ทำเซิร์ฟใหม่ ไม่จำเป็นต้องซื้อนะผมว่า ถ้า หรือว่าผมเข้าใจผิดอะไรเนี่ย <laughs> ก็คือถ้าเซิร์ฟใหม่ก็แค่เปลี่ยนห้อง เอาห้องนี้ออก แล้วเรามาทำกันใหม่ เรามาเล่นค่อยๆเป็นค่อยๆไปไหม ผมว่า อันนั้นคือแบบ ตอนนั้นคือแบบอะไรนะ ไอตอนห้องนี้เปิดแรกๆอ่ะ อาทิตย์เดียวอ่ะ อาทิตย์เดียวแบบจบมังกรอ่ะ ทุกคนคิดเอา อาทิตย์เดียวจบมังกร คือแบบผมกับอาร์ตนี่งงเลย เฮ้ย ทำได้ไงวะ อะไรนะ ผมอ่านไม่ทันแป๊บนึง เปลี่ยนเลยไม่ได้เหรอ ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ผมชื่อม่อนอายุ17ครับ อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโก้ครับ ก็ เฮ้ย เราก็อายุเท่ากันนะนาย แล้วก็อายุเท่ากัน 17แล้ว เขาเก่งครับ <laughs> ผมเป็นคนเล่นไม่เก่งนะ ผมมือใหม่ แล้วผมก็มาทำกับเพื่อนได้เฉย เพราะว่าผมก็ในช่องผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบมาทำเกมด้วยอะ แล้วก็เลยแบบเวลาสตรีมเกมเงี้ย คนก็เลยไม่ค่อยเข้ามาดูกันอะไรเงี้ยนะ จาก900คนนั้น เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาติดตามผมเพราะคอนเทนต์อะไร เพราะคลิปอะไรบ้างนะ ก็แบบว่ามันก็เลยแบบนั่นแหละ มันก็เลยทำให้เป็นแบบ ทำให้ยังไงนะ คนมาดูสตรีมผมน้อยอ่ะ บางคอนเทนต์ก็ไม่มีคนดูเลยอ่ะ ผมว่า ทุกคนคิดว่าควรเปลี่ยนไหมเปลี่ยนห้องเลย เนาะผมว่าไม่มีอะไรทำละ เฮ้ยผมมีกิจกรรมที่ว่าจะจัดกันอยู่นะกิจกรรมแจกตังค์อ่ะ มีใครอยากเล่นบ้าง ถามหน่อยมีใครอยากเล่นไหม ผมคิดอยู่ ก็คือจะได้ให้เล่นแบบกระโดดอะไรเงี้ย เปลี่ยนเลยครับพี่ <laughs> เดี๋ยวผมขอไปคุยกับบ้านก่อนแล้วกัน เพราะมันก็เริ่มน่าเบื่อแล้วใช่ไหมทุกคน แห้งตันชิบหายเลย แต่ไม่มีอะไรทำละใช่ป่ะ เล่นครับ ต้องเอาแล้วแหละต้องเอาแล้วแหละเท่าไหร่ดี100ไหม100พอไหมทุกคน เดี๋ยวผมคิดดูก่อน นะ ว่ามันเริ่มตันแล้วใช่ไหมล่ะตอนนี้มีคนอยู่ในห้องมีผมคนเดียว ผมรู้สึกว่ามันเริ่มไม่สนุกแล้วอะใช่ป่ะ ใช่ป่ะทุกคน ผมเป็นพวกฆ่ามังกรเร็วเกินอ๋อ ใช่ใช่ผมว่าเร็วเร็วมันเร็วมากอาทิตย์เดียวอะ อาทิตย์เดียวฆ่ามังกรอะ เฮ้ยงงอะพี่กับอาร์ตยังแบบ ไม่รู้เรื่องอะ เฮ้ยฆ่ามังกรแล้วเหรอจบมังกรแล้วเหรอ อ้าวเร็วจังคือแบบ มาถึงก็ เรียบร้อย ใช่ใช่ใช่งงเลย คือแบบงงตึบไอ้อำมึนตึบเลย นะ แต่ผมจะไปปรึกษากันก่อนนะว่าจะทำเซิร์ฟใหม่เลยดีไหม ว่า มันไม่มีอะไรทำแล้วไง เนาะ ทำเซิร์ฟใหม่ดีกว่าเนาะว่าไหม เดี๋ยวผมคิดดูก่อนว่าจะจัดกิจกรรมวันไหนนะ ว่า เพราะว่าผมก็ไม่ได้ว่างทุกวันนะ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะทำเพลงอยู่ด้วย ครับ <laughs> เดี๋ยวผมคิดก่อนนะ ว่าผมก็เริ่มตันเหมือนกัน อะไรนะ ฉันในคำว่าพ่อผมจะไม่เล่น อ๋อ <laughs> ไม่ไหวเลย นะ ลองทำ Minecraft ชีวิตเอาชีวิตรอดกับ คนดูสิเดี๋ยวจะมาดู <laughs> ครับ ผมเล่นไม่เก่งไง ผมก็เลยแบบ นั่นแหละ <laughs> ผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้ทำ ผมก็คิดอยู่เพราะว่าผมเล่นไม่เก่งไงผมก็เป็นมือใหม่ บางทียังไม่รู้เลยอะไรทำอะไรยังไง ถ้าผมไปเล่นในคอมอ่ะคือแบบ ผมไม่รู้เรื่องหรอก เพราะมันต้องวางของเองใช่ไหมล่ะ อันนี้มันยังมีแบบ นั่นแหละ เดี๋ยวผมไปคุยกับอาร์ตอีกทีว่าจะทำให้นี่เลยนี่ไม่ว่ามันตันแล้ว แล้วก็แจก map เลยดีกว่าหรือเปล่า ว่าเอา map นี้ไปแจกเลยแล้วก็ ไปสร้างห้องใหม่ก็น่าจะดี แต่ว่าคนเยอะแบบนี้ผมว่า มันก็เร็วอ่ะใช่ป่ะ เร็วมากใช่ไหม วันนี้ก็ผมมาพูดคุยอ่ะ ผมมาเพื่อพูดคุยแล้วกัน ผม ว่าผมก็ไม่รู้จะทำอะไร นั่นหอประชุมก็ยังไม่เสร็จเลย แต่มันก็เหมือนไม่มีอะไรทำใช่ไหม มันแบบแทบไม่มีอะไรทำเลยทุกคน ผมต้องไปคุยกับอาร์ตแล้วแหละ เพื่อจะได้เปลี่ยนห้องใหม่สักทีเนาะ ดูหอประชุมนะทุกคน สร้างกันอย่าง ยากลำบาก อย่างยิ่ง เรียกว่าไม่มีเลยดีกว่า <laughs> ครับ ดูหอประชุม มันจะยังสร้างไม่เสร็จนะ ตอนแรกก็คิดว่าจะเอาไว้ทำแบบ นู่นนี่นั่นแหละ แต่รู้สึกว่ามันเริ่มไม่มีอะไรทำแล้วไม่เหลือละ นะ คิดว่าจะให้ ต้องทำ Minecraft กับอาร์ตดิ ฮะเดี๋ยวลองดูก่อนครับลองดูก่อน ตอนนี้คิดไม่ออกเลย นี่มันตันเนาะ มีใครเสนออะไรไหม <laughs> อันนี้ตั้งแต่ตอนไหนนี่ เอาจริงผมเข้ามาผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเลยนะ ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนะเนี่ย ดูดิ ผมก็รู้สึกว่าต้องควรเปลี่ยนแบบแล้วมั้ย one block นะ อ๋อหมายความ one block เหรอ ไอ้บล็อกเดียวใช่ไหมครับแล้วเอาชีวิตรอดอะใช่ป่ะ one block one block โอ้โหอันนี้เคลียร์ซะเรียบเลย บ้านอาร์ตกันดูสวย อย่างยิ่ง ใช่ไหม ใช่โอ้ โอ้ เดี๋ยวผมคิดก่อน นะทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปคิดกันก่อน เพราะว่าผมก็ช่วยออกตังค์เปิดเซิร์ฟนี้ไง ผมก็คิดดูอยู่ นี่คือไม่มีอะไรจะทำนะเดินเล่นไปทั่วเลย <laughs> มีอะไรก็พูดคุยกันได้นะ อ้าว โอ้โหคอกวัวผม อะไรเนี่ย โอ้ยไม่เหลือไม่เหลือ ไม่เหลืออะไรจะทำจริงๆแล้วเนี่ย ใช่ไหม โอ้ย มีใครทำอะไรไว้ตรงไหนไหมครับเดี๋ยวจะไปดูสักหน่อย มีใครทำอะไรใหม่ๆไว้ตรงไหนไหม อยากไปดูอ่ะ นะ มีใครทำอะไรใหม่ๆไว้ตรงไหนไหม ตอนนี้คือแบบ มันแบบไม่มีอะไรทำอ่ะทุกคน เดี๋ยวดูก่อน ว่ามีใครมาทิ้งรกรากอะไรแถวนี้ไหม แป๊บนึงนะ ชิป เราก็บินเล่นๆก่อน ใช่ครับใช่ครับน่าจะสอบกันนี่แหละ ผมก็เพิ่งสอบ ผมก็เพิ่งสอบเสร็จได้สักพักแล้วอันนี้ผมออก เกรดผมออกแล้ว แต่ก็ ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะเหมือนมันตันอ่ะคิดไม่ออกแล้วตอนนี้จริงๆ ไอ้อาร์ตจะแต่ว่ามันก็ยังเหลือนะที่ปั๊มเหล็กป่ะไอ้ที่ทำเหล็กอ่ะ แล้วก็ฟาร์ม monster ใช่ป่ะ แต่มันก็เหมือนตันอ่ะมันคิดไม่ออกแล้วอ่ะทุกคน ว่าจะทำอะไรดี ใช่ไหม อะไรเนี่ย มันติดอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย ฮะติดอะไร สวัสดีผู้ชม4ท่านครับสวัสดี ตอนนี้ เอาจริงๆตอนแรกพวกผมว่าจะทำรถไฟลอยฟ้านะ ทำเป็นแบบ เหมือนในกรุงเทพอะที่เป็นรถไฟอะไรรถไฟไอ้นั่นแหละ แล้วก็ทำเป็นสถานีบ้านต่อบ้านอะไรเงี้ย ว่าจะทำบนบ้านอะไรเงี้ย เพราะว่ามันจะได้เห็นวิวเวลานี้เลยถ้าทำใต้ดินผมรู้สึกว่าบางทีก็ไปเจอนู่นนี่นั่น เราก็ต้องมาทำนู่นนี่นั่นอีกใช่ไหมล่ะ ผมว่าคิดอยู่ เดี๋ยวจะไปปรึกษากันอีกทีว่าจะ เปิดเซิร์ฟใหม่เลยดีไหม แต่ต้องไปถามความเห็นคนในดิสด้วยนะ ว่าจะเปิดเซิร์ฟใหม่เลยดีไหมอันนี้ใครทำไว้เนี่ย อ๋อลงไปสำรวจหน่อยละกัน อ๋อ <laughs> น่าจะเป็นเพราะไม่มีอะไรทำหรือเปล่า เลยหายสาบสูญ เปิดเลยผมเชียร์ อ๋อโอเคครับโอเค เดี๋ยวจบ stream เนี่ยเดี๋ยวผมไปคุยกับอาร์ตแล้วกัน อ๋อ มีอะไรบ้างเนี่ย <laughs> น่ากลัวชะมัดเลย ผมไม่ค่อยชอบที่มืดเท่าไหร่ เย็ดเข้เอาเรื่องกันเนี่ย เดี๋ยวไม่อยากตาย เผื่อไม่ได้เปิดเซิร์ฟใหม่เกลียดเอาของ เอ้ย ถ้าเปิดเซิร์ฟใหม่ มาระเบิดเล่นกันไหม ถ้าได้เปิดเซิร์ฟใหม่อ่ะ <laughs> ไม่อัพ โหลด อัพ ไอ้อะไรนะอัพ map ไว้ แล้วก็มาระเบิดเล่น ครับป่ะถ้าเราจะเปิดเซิร์ฟใหม่ ครับ <laughs> หาเพชรเหรอ ถ้าเปิดเซิร์ฟใหม่มาระเบิดเล่นแล้วก็แต่ก่อนระเบิดเล่นก็ต้องไปดาวน์โหลดมันไว้ก่อน จะได้เอาไปไว้แจก map <laughs> ผมว่าความคิดดีนะความคิดดีไหม <laughs> พอจะเปลี่ยนแบบใหม่ระเบิดเล่นแม่งเลยเอาเปล่า ชื่อเพราะมันก็ไม่เหลืออะไรแล้วเนาะ อันนี้กี่โมงนะทุกคน โอ้อุ้ยเกือบ เอาแหละ เดี๋ยวผมก็อาจจะต้องไปแล้วเพราะมันก็ไม่มีอะไรให้ทำจริงๆอะเนาะ <laughs> อันนี้กี่โมงละ 5:30 เนาะทุกคน หรือมีใครเล่นเกมอะไรนะ อะไรนะแป๊บนึงนะครับ ก็จะเปลี่ยนซื้อบอกผมด้วย ก็จะเปลี่ยนซื้อบอกผมด้วยได้ที่ TNT เขาอัปเดต Minecraft แล้วมั้งเพราะ เบต้ามาแล้วอ๋อ มันเป็นแค่เบต้าหรือเปล่าทุกคน แบบทดลองไง มันก็ต้องดูก่อนอะ ใช่ป่ะ แต่ของผมมันอัปเดตอัตโนมัตินะ โทรศัพท์ผมอะ ของผมมันอัปเดตอัตโนมัติ <laughs> เอาละเดี๋ยวผมก็อาจจะ รู้ว่าอยากให้ผมสตรีมเกมไหนอะไรนะ ตอนนี้เหมือนไม่มีอะไรให้ทำเลยเนี่ยใช่ป่ะ คือแบบคนเงียบมากเลยปกติเนี่ยตอนนี้น่าจะแบบ เปลี่ยนเซิร์ฟวันไหนครับอ๋อยังไม่รู้เลยครับบางทีอาจจะเปลี่ยนวันนี้ก็ได้นะ ตอน 2 ทุ่มวันนี้เพื่อนไปถามอาร์ตดูก่อน แต่ตอนที่ผมจะสตรีมเนี่ยอาร์ตก็ยังไม่ on นะผมทักไว้แล้วนะ บางทีถ้าเกิดตกลงก็ได้ก็เปลี่ยนเลยก็ได้นะ ทดลองก่อนปล่อยตัวเต็ม <laughs> ใช่ใช่ใช่ ผมว่า ต้องหาอะไรหนุกๆทำละ ก่อนที่จะเปิดเปลี่ยนเซิร์ฟเนาะเอาป่ะ เล่นเซิร์ฟเวอร์อ๋อ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะกลับไปคุยกับอาร์ตนะ เรื่องเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็บางทีคืนนี้ผมอาจจะให้อาร์ตทำกิจกรรมให้ แต่ผมคงไม่ได้เข้ามาคุมอ่ะ ไปนะแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงขออ่านก่อน ถ้าพี่จะระเบิดให้ผมเข้าไหม อ๋อ ระเบิดแบบนี้เหรอ ก็หมายถึงว่าช่วยกันระเบิดไง ถ้าเกิดจะเปลี่ยน map อะไรเงี้ย ก็ยังไงเราก็ต้องโหลดไว้อยู่แล้ว โหลดเพื่อเอาไปแจก map ต่อให้ระเบิดไปเราก็โหลดมาเล่นใหม่ก็ได้ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร นั่นแหละ <laughs> มันก็ไม่ได้มีผลอะไรอะนะ ผมว่าจะทำกิจกรรมอยู่ แจกสัก100 wallet อะไรเงี้ย เพราะว่า มันก็เริ่มแบบ นั่นแหละ แต่ทำบ้างไงกิจกรรม ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำเพลงขึ้นมาละ แต่ตอนนี้ยังส่ง mix master ยังไม่เสร็จเลย ช่องผมเนี่ย แต่ผมว่าจะเริ่มมาทำ Minecraft บ้างละ Minecraft กับเพลง นั่นแหละ เพราะว่ามันก็เริ่มไม่มีอะไรทำแล้ว ผมว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่ม ชอบเล่น Minecraft ไง เล่นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่ตัวเกม Minecraft ให้มาเล่นสนุก อ๋อครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง Minecraft เท่าไหร่นะ เอาจริงๆ <laughs> ต้อง ผมว่าคุยกับอาร์ตน่าจะนั่นแหละ ผมต้องไปคุยกับอาร์ตก่อนนะ เพราะผมก็แทบไม่ค่อยรู้เรื่อง Minecraft เลยนะทุกคน เพราะว่า นั่นแหละ ผมก็เป็นมือใหม่ ผมอาจจะกากที่สุดก็ได้ ที่เห็นเข้ามาเล่นในเซิร์ฟกันอ่ะ จริงๆ ผมกากที่สุดแล้วมั้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เกือบรอดนะทุกคน นะ เดี๋ยวผมจะปิด stream นั่นแหละ เพราะมันก็ไม่มีอะไรให้ทำจริงๆอ่ะ ผมคงต้องเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่จริงๆแล้วแหละ ผมว่า นะ ทุกคนก็รอดูนะว่าผมจะเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ตอนไหนนะ ก็วันนี้ก็เอาละเดี๋ยวผมไปก่อนละ แล้วก็จะมีกิจกรรมมาให้เล่นในไม่ช้านะทุกคน ก็ ถ้าไม่นับหัวหน้าห้องใช่ไหม มัน ถ้าไม่นับหัวหน้าห้องก็คือมันจะเข้าได้10คน แล้วหนึ่งในนั้นจะมีผม แล้วจะมีคนเข้ามาเล่นกิจกรรมได้3คน เอ้ย ไม่ใช่3คน จะมีคนมาเล่นกิจกรรมได้9คน ใช่ ใครเข้าเร็วก็แบบ เอ้ย เพราะว่ามันก็มีคนมาเกินอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ ใครเข้าเร็วก็ได้เล่นกิจกรรมเร็วอะไรเงี้ย ใครเข้าเร็วก็ได้กิจกรรมอะไรเงี้ย ก็ต้องรอดูกันนะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับสตรีมวันนี้เพราะว่าไม่มีอะไรทำจริงๆนะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย ปิ้ว ไปละ ฟิป บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บ